ฮัลโหลก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บของ Dafabet ผู้ชมนะวันนี้จัดหนักเลยผู้ชม นี่นะครับไวกิ้งอลิกันมั่งนะสำหรับ Dafabet นะเว็บใหญ่เว็บใหญ่แจกหรือเปล่าผู้ชม ไปดูแล้วนี้ 50K ซื้อหนักๆกันไป ผมเคยแตกแสนมาแล้วไปกันเลยครับผมก็มาชมนะก็คำเตือนกันเลยครับ คลิปนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับรับชมสนุกและความบันเทิง ใช้ยานการรับชมอีกแล้วครับ การเล่นมีได้มีเสียนะ เอาละไวกิ้งอลิผู้ชม ซื้อไปที่ 5,000มีมา5นะเอาเลข5นำโชคหรือเปล่าครับผม เลข5นำโชคจริงหรือเปล่า เดี๋ยวใช้15 free spin ซะเลย เฮ้ย โอ้โห ไอ ก็ฝากช่องด้วยท่านผู้ชมยังไม่ทันฝากช่องแล้วมันกินแล้ว R Channel นะครับ R Channel X1 แล้วก็ R Channel X2 เลยจากไอ้กวกมาเป็น R Channel แล้วเรียก KR กันเหมือนเดิมแล้วกัน จำได้ครับจำได้นะ เอาดั้งเดิมกันไป โอ้โห เดี๋ยวถ้ารอบนี้มันกินผมนะ ผมอัด 10K เลยอ่ะ มันต้องลองของ โอ้โห ดอกแรกกินเลย เฮ้ยเฮ้ย ผิดสูตรแล้ว นั่นไงกูว่าแล้ว รออีกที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  โอ้ย 10K แล้วมันกินไปนะผู้ชมนะ เฮ้ย โอ้โห มันนึกว่ามึงไม่หยุด ไอ้เย็ดเป็ด โอ้ย อะไรวะ ช่วยไม่ได้นะ คุณบังคับเองนะ มา โอ้ยไอ้ตูดเอ้ย โหหนูก็โดนใจเสียวูบเลยผู้ชม มา เอาแล้วมึง 10K ด้วย มึงกินไป 10K 2 ทีตะกี้ อย่า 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 Dafabet แจกหน่อย อย่านะเว้ย มา เอาแล้วถ้ามึง10 10ได้นี่โอเคนะ เอาตามสูตรมันไปแล้วกันนะผู้ชมนะ คูณ10มา 15ไม่โดน 16มาแน่ มันก็ถูกแล้วล่ะ <laughs> เอ้ย เฮ้ย โอ้ยไอ้ ชม โอ้ย ใจ ใจเลยเย็ดเป็ด ขอได้ไหมอย่านะเว้ย เอาละมึง 10K ด้วย เดี๋ยวก็รู้ใครตายใครมา อุ้ยโคตรเสียวเลยว่ะ เอาผู้ชมนะ20 free spin คูณ10เริ่มต้น เงียบว่าวไปแล้ว โอ้ยค้อนเคินไม่โผล่เลย โหแต่ค้อนไม่ค่อยมาเลยอะ เย็ดแค่5 ครั้งไม่ โอ้โหตายแล้ว10มา อึ๊บ โอ้โหอะไรของมึงเนี่ยเอาวายมาได้ไหม9โอเค 1,700ท่านผู้ชมนะ คูณ12ไป ถ้าค้อนมาสักทีทำมึง โอ้โหชีวิต 3,000 37,000มาดิ เฮ้ มาดิ กูว่าแล้วไง กูว่าแล้วไงมา37,000ดอกเดียวตะกี้เป็น38,000ท่านผู้ชม นี่มับ เฮ้ย5,200เอาแล้วเอาแล้วงานเข้า งานเข้ามึงแล้วเอาละมึงไวกิ้ง เอาละมึงแหมมันอึดอึดเอาค้อนมาแล้วมึงงานเข้าวับ โอ้โห9,900ไอ้เย็ดเป็ด อุ้ยผู้เฒ่ามาเต็มแผง เอา ขออีกแล้วมึงเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย10,000โอ้ยโอ้ย จะไม่ให้ร้องได้ยังไงนะผู้ชมนะไวกิ้งอลิสครับผม 66,000เข้าไปแล้วมึงเจอของจริง อ้าววายวิ่งวายวิ่ง แวบ สุดติ่งแล้วโอ้โหค้อนมาขี้แตกขี้แตกเลยผู้ชม ขออภัยคำหยาบด้วย เอาละค้อนมาอีกดิคุณเอาคุณใกล้ๆคูณ20เนี่ยมึงมาดิค้อน โอ้โหพูดไม่หยุดเลยเย็ดเป็ด ไอ้ตูดนี่ค้อนบ้าอะไรขนาดนี้วะเนี่ย บับ โอ้โหอีก13,000ขาดนิดเดียวขาด80ผู้ชม เย็ดเป็ด เอาถ้าเจหล่นแถวหนึ่งตาย โอ้โหมึงเอ้ยถ้าเจหล่นแถวหนึ่งมึงตาย โอ้ยไอ้เย็ดแค่ ค้อนมาคิดโอ้โหดูดิ ค้อน ไอ้เช่9,500อะไรวะเนี่ยเสียงแห้งหมดแล้ว โอ้โหอีก30,000อุ้ย โอ้ยยะ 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 แตกแสน บอกแล้วมึงกินสองดอกแรกเป็นไงแล้วจุกไปดี จุกไปดี เอาผู้ชมแตกแสนแล้วแตกแสนแล้ว โอ้โห เฮ้ยไวกิ้งช่วงนี้เอ้ย อะไรก็แจกวะสำหรับไวกิ้งช่วงนี้นะ โอ้ยเหนื่อย โหผู้ชมมันแตก101,000 101,000 116,000 6,140โอ้ เย่ โอ้ผู้ชมไม่ไปแล้วสำหรับไวกิ้งนะมันกินผมไปสองดอก ผมอาจจะพากโวยวายไปหน่อยนะเกมนี้มันมาจริงๆอ่ะค้อนอะไรขนาดนั้นผู้ชมนะค้อนตลอดแล้วเกมคลิปนี้ต้องบอกค้อนตลอดครับผมโอเคนะใครเข้าชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผู้ชมนะ R Channel นะครับ R Channel X1 R Channel X2 นะกดติดตามด้วย โอเคครับสวัสดีครับ